ตัวโปรโมชั่นเนี้ยนะครับจะได้ Apple TV ฟรี 1 ปีนะครับ พาทุกคนไปดูตัว iPhone 7 iPhone 7 Plus กันนะครับ ตอนนี้ราคาถูกแล้วราคาถูกสุดก็ 5,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวโปรเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือ iPhone 7 32 จิกเนี่ยเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัว iPhone 7 Plus เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 7,000 บาทนะครับ ตัว 32 จิกทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ โดยที่จะมีการจ่ายล่วงหน้า 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ 1,500 บาทสำหรับตัว iPhone 7 เนี่ย 5,000 บาทบวก 1,500 บาท ก็จะเป็น 6,500 บาทโปร 899 นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัว iPhone 7 7 Plus นะครับ ที่ให้ดูนี้คือจะเป็นตัว 7 Plus ก็จะมีสีชมพู สีทองนะครับ แล้วก็ Silver สีดำนะครับ มีทั้งหมด 4 สีนะครับ แต่ว่าของจะหมดหรือไม่หมดตอนนี้ก็ต้องเช็คกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีทั้งโปรโมชั่นแบบรายเดือนนะครับ แล้วก็แบบเติมเงินด้วยนะครับสำหรับตัวเติมเงินเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะครับ แต่ว่าต้องเติมคราวนี้สำหรับตัวเติมเงินก็จะต้องมีการเติมเงินเข้าไป 1,200 บาทนะครับ จาก 9,000 บาทนะครับ สำหรับการหาซื้อเครื่องก็จะซื้อได้ที่ Ais Shop ทุกสาขานะครับ แต่ว่าต้องเช็คของเช็คสีกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าวิธีการง่ายที่สุดนี้คือสั่งจาก Ais Online Store นะครับ สามารถที่จะสั่งได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยจะเป็น iPhone 7 7 Plus ตัว 32 หรือว่าตัว 128 ก็สั่งผ่านแล้วก็เดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่ให้บริการนะครับ แล้วก็จะขนส่งทางเคอรี่นะครับ แล้วก็สัญญาการจ่ายล่วงหน้าเนี่ยนะครับ จะติดสัญญาโปรโมชั่น 12 เดือนนะครับ ทั้ง iPhone 7 7 Plus นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ มันก็จะลดประมาณ 1,000 บาทให้อีกนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้า s เนตนะครับ ก็จะมีส่วนลดพิเศษ 50% หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้เช็คตัวโปรโมชั่นของ s เนตมาให้นะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเจ้าก็ไว้ใช้ดูหนังใน Apple สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ซื้อภายในปีนี้นะครับ ที่ทาง Apple บอกไว้ว่าก็จะได้ Apple TV ฟรีตามแพ็กเกจลองเข้าไปดูหนังฟรีๆกันได้นะ การเคลมประกันที่หลายๆคนสงสัยอยู่นะครับ ก็คือสามารถที่จะส่งเคลมได้กับ iCare ได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าตัวโปรโมชั่นที่เราซื้อเครื่องมาจากตัว Ais Shop ตัวนี้นะครับ จะเป็นออนไลน์หรือว่า Walk in ก็ไปซื้อ ตัวนี้มันจะไม่มีตัวนี้มันจะไม่มีประกัน 7 วันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ